ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเอฟน้องครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC นะครับบ่าวดินฮอยดินอีสาน FC ของบ่าวบอยดินอีสานนะครับ นี่ครับ ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินบ่าวบอยหน่อไม้หน้าแล้งมื้อนี้ครับ เนี่ยคุณยายทองนะครับ ปอกแล้วก็ สับไว้ให้นะครับ บ่าวดินสิแกงมาแลงครับผม เบิ่งในพี่น้อง หน่อไม้หน้าแล้งนี่ถือว่าได้หลายเติบนะครับพี่น้อง เนี่ย ถือได้หลายเลยล่ะครับเนี่ย ทั้งหนอทั้งแหนงเพิ่นนะครับทุบใส่กันนะครับ เนี่ย ทุบ แกงมาแลงนี่ครับ เนี่ย นี่ได้หลายเลยครับ เครื่องหมอกนะครับ พี่น้องครับ ว่าดินสิต้มก่อนครับพี่น้องว่าดินสิต้ม ต้มให้จืดจักหน่อยครับ ยายทองให้หยังน้อ
เอาดอกมะอือมาปอกใส่แกงหน่อไม้จ้า มื้อแลง
หน่อไม้หน้าแล้งได้หลายอยู่เด้เนาะ โอ้นะ
ดอกมะอือนี่ก็แกงใส่หน่อไม้มื้อแลงนี่
คุณยายทองกำลังปอกดอก
ผลงานอันเพิ่นไปหามื้อนี่
หน่อไม้หน้าแล้งถือว่าได้หลายเติบอยู่เนาะสาวให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
นี่ โอ้ ได้กิโลกว่าอยู่เด้
ครับ เดี๋ยวจังมาเบิ่งตอนแกงครับ ตอนนี้
จ้ากำลังปรุงเฮ็ดเคียงมันจ้า
<laughs> แม่เพิ่นกำลังอันเพิ่นย่ำให้ครับ
เอาแกงใส่ดอกบักอือ
ครับแต่ละลูกเต้าไปหาหยังมาเฮ็ดให้เบิดพุ่นนะครับ เครื่องเคียงครับ
แกงใส่พอ เก็บมาปอกออกแล้ว
ดอกบักอือ
กินนำกันเด้อพี่น้อง
น่าจังพ้อกันตอนแกงครับ
อร่อยอร่อย
เอาไฟครับพี่น้องครับ ใส่ถ่านสิต้มหน่อไม้ครับ บ่าวดินสิต้มหน่อไม้ครับ แล้วก็สิแกงมาแลงครับพี่น้อง อันนี้เป็น ขี้กระบองครับยางใหม่ที่บ่าวดินกับบ่าวบอยเก็บมาครับ นี่ครับเอาไว้อ้อยไฟพี่น้อง เนี่ย นี่ครับ เอาไว้อ้อยไฟครับ นี่ครับหน่อไม้ที่หามามื้อนี่ครับ ได้ประมาณเกือบโลนี่แหละครับย่ำแล้วครับ ถือว่าหลายเติบอยู่ครับพี่น้องครับ บ่าวดินก็สิ ต้มให้จืดก่อนครับพี่น้อง ต้มให้จืดก่อนครับ ครับ มาหันบ่าวดินค้างหน่อไม้ไว้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นผักขาครับผักขาอยู่สวนบ่าวดินปลูกไว้ครับ อันนี้บอกบักอื้อครับ คุณยายทองแกะเรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นแกะเกสรอิหยังเรียบร้อยแล้วพี่น้องสิเอาแกงใส่หน่อไม้ครับพี่น้อง เครื่องเคียงครับ อันนี้เป็นยะนางครับ ใบยะนางเดี๋ยว บ่าวดินสิปั่นครับ ยะนางอยู่สวนนี่แหละครับเอามาปลูกไว้ครับ เวลาเขาเข้าป่านะครับเขาไปพ้อต้นเพิ่นเขาก็ขุดมาครับ อำเภอม่วง30บ้านบ่าวดินนะครับใบยะนางหลายแฮงพี่น้อง แต่ว่ามันก็อยู่ในดงนะครับเขาก็เอามาปลูกไว้ใกล้ๆเฮานะครับปลูกไว้อยู่เถียงครับ นี่แนวสิใส่มื้อนี่ครับ ดอกบักอื้อผักขาครับ เดี๋ยวต้มหน่อไม้ก่อนพี่น้อง รอเบิ่งตอนแกงครับ ครับ หน่อไม้กำลังเดือดครับพี่น้อง ครับหน่อไม้ไผ่ป่าบ้านเฮานะครับต้มบ่โดนนะครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่ขมนะครับพี่น้องครับ กำลังเดือดครับ เดี๋ยวก็จืดแล้วครับ หน่อไม้ เดี๋ยว ปุ่ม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 ไฟแห้งครับ ไฟแห้งไฟแห้ง เดือดบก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  เดี๋ยวก็จืดแล้วครับ ครับผมนี่ครับหน่อไม้ต้มแล้วครับ ตอนนี้
ลูกโดดก็มีพี่น้องลูกโดด
ครับ ใส่ลูกโดดเข้าไปนำครับพี่น้อง หน่อไม้มื้อนี้ครับไปหานะครับบ่าวบอยกำลังสิแกงครับ ครับ น้ำยะนางครับน้ำยะนาง สดๆเลยครับ นี่คนๆนะครับบ่อืดบ้านบ่าวดินนะครับ ยะนางเต็มเลยครับพี่น้อง ใส่น้ำยะนางลงไปครับ ใส่น้ำยะนางเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากใส่น้ำยะนางแล้วครับผม บ่าวบอยก็สิใส่
ข้าวเบียร์
ข้าวเบียร์ นะครับ
ข้าวเบียร์ต้อง
ใส่ข้าวเบียร์ครับหลังจากใส่น้ำยะนางแล้วก็ใส่ข้าวเบียร์ครับ
เอามาคน สนามก่อนครับผมพี่น้องจังบ่เป็นก้อนติดกันครับ
ครับ เราต้องคนให้เข้ากันซะก่อนครับบ่ต้องค้างไฟนะพี่น้อง คนให้มันแตกก่อนเราก็จะไปค้างไฟครับ
แม่นแล้ว
เพื่อให้ข้าวเบียร์บ่ติดกันเป็นก้อนเอเล่ครับพี่น้องครับ
พริกเข้าไปอีกครับ
ใส่พริกเข้าไปอีกครับ บ้านบ่าวดินกิน ซีรสนัวๆเนี่ยครับ จุบ ตะไคร้ใส่ครับ ตะไคร้ครับ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องครับ
อายิโนะโมะโต๊ะ
ใส่ผงนัวชูรสครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
น้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง
น้ำปลาครับ น้ำปลาร้าครับ
น้ำปลาร้าพันปี
ปลาแดกตวง
ต้มแล้วครับ ต้มแล้ว
ต้มเต็มรวมแล้วนะครับ ปลาแดกนี่ก็ปลาแดกเฮ็ดเองครับพี่น้องปลาในช่วงฤดูตอนยกสะดุ้งบ่าวดินกับบ่าวบอย
ครับอยากน้ำเดือดแล้วเรากลับไปซิมอีก
แกงหน่อไม้วะ
ที่ครับผม
ตัว กับลาบงัวก็
มาครับ
มันถือว่าเท่แกงหน่อไม้
ครับ ถ่ายไฟครับ กับหลังจากเราใส่ยะนางใส่ข้าวเบียร์นะครับปรุงเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนมักจืดมักแซ่บมักนัวแบบใดก็ปรุงกันตามใจชอบนะครับผม แต่ก็รอให้หน่อไม้เดือดอีกครับผม ใส่ใบ
ตก อื้อ
บักอื้อครับพี่น้อง
ใส่เข้าไปเลยครับเพราะว่า
บักอื้อเข้ามานะครับ
หน่อไม้เราสุกแล้วครับผม ครับพอดีกับน้ำเดือด
ครับผม
พอบึกอื้อเราสิสุกพอดี
พากันอยากกินแกงหน่อไม้ครับ ก็เลยพากันไปเลาะหากับบาวบอยครับหน่อไม้หน้าแล้งครับก็ได้ ดีครับมื้อนี้
คนก่อนครับผมพี่น้องบ่ให้ข้าวมันติดครับเพราะข้าวเบียร์มันหลาย มื้อนี้ครับพี่น้องจะให้มันแซ่บนัวอีกครับผมพี่น้องไปเอาปูดองมาใส่ครับบัดนี้
ปูดองปูเน่าใส่โลดครับ
ปูเน่าๆครับหรือใส่ปลาหมึกก็ได้ปลาหมึกเน่า
มันแห้งก็แซ่บครับ
ปลาหมึกแห้งมันสิกลมกล่อมหอมหัว
ใส่ปูเน่าก็แซ่บพี่น้องคือปูที่เราหามาสดๆแล้วเรามาปล่อยไว้เพิ่นตายนะครับเราก็อัดใส่ถังไว้จักมื้อสองมื้อครับ เราก็เอามาใส่แฮ่งสิหอมครับหอมปู นะครับ
ปูดอง
ปูดองครับ
ปูดองปูดอง
ใส่หลายก็ได้บ่อยๆใส่จักหน่อย
บ่ได้ใส่หลายตักให้เบิ่งซื่อ
เนี่ย ปูดองครับ ปูดองเราไว้สิใส่แกงหน่อไม้โดยเฉพาะครับพี่น้อง
แกะใส่เลยครับพี่น้อง
แกะเลยครับ มันจะมีกลิ่นของปูในแกงหน่อไม้นะครับคล้ายๆเราใส่ปลาหมึกอะครับพี่น้อง
แกะใส่น้อยครับ
ใส่เพราะให้หน่อไม้เราหอมๆครับพี่น้องครับ แกงหน่อไม้สดๆหน่อไม้หน้าแล้งครับพี่น้อง กำลังเดือดบอกๆเลยครับพี่น้องครับ พอแล้วบ่ เอาไปใส่ผักขาเลย
คนก่อนครับ
โอ้นี่ครับ ผู้ใดมี แนวใดเมียดก็เอาใส่ได้ครับพี่น้องครับมีกิโนนมีกุจีหวาย เอาใส่ครับ กำลังเดือดครับ
เสร็จแล้ว
บ่าวบอยสิใส่ผักขานะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ผักขา กับปูดองก็ใส่เรียบร้อย ปูดองนี่หลายมื้อแล้วครับ อันนี้ออกมีกลิ่น เพิ่นมีเอกลักษณ์ของเพิ่นอยู่แล้วครับ ปูดองออกกลิ่นออกหอมๆ เหม็นๆ ใส่กับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เดือดบกๆ แกงหน่อไม้หน้าแล้งนี่มันสุดยอดแซ่บเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ครับผม ไฟกำลังเดือดแฮงเลยครับพี่น้องครับ มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปหามาเช้านี่กับบ่าวบอยครับ ช่วงประมาณเกือบ 4 โมงเช้าครับ กลับมาก็มา คุณยายทองก็มาปอกมาแกะให้แล้วก็ต้มแล้วก็แกงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าแล้วครับ สิ 5 โมงแล้วพี่น้อง
ผักขาครับ ลงเลยครับ
ผักขาลงครับ ขั้นตอนสุดท้ายผักขาลงครับ
ลงตู้ครับพี่น้อง
นี่โป้งว่าหั่นนี่ เสร็จแล้วครับ แกงหน่อไม้หน้าแล้ง แกงหน่อไม้ไผ่ป่าเฮาครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลยครับ หน่อไม้สดๆ หวานๆ ครับ แกงแบบบ้านเฮา อีสานบ้านเฮา ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ารับชมเด้อ แกงหน่อไม้ให้เบิ่งแล้วมากินข้าวแลงนำกันครับ นี่ครับ
แถวข้างทางไปตะเขามันเป็น
เรียบร้อยครับ แกงหน่อไม้
เนี่ยข้างเจ้ามัน
ครับ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ